กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้นะพี่นะนารีพระเครื่องค่ะ EP ที่ <coughs> 215 ค่ะพี่ EP ที่ 215 ของนารีพระเครื่องนะคะ สนใจติดต่อเบอร์โทร 0638824958 นะพี่นะ โทรได้แอดไลน์ได้เลยนะคะ พี่นะเบอร์นี้นะ ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้เช่นเดิมค่ะพี่ค่ะ วันนี้รายการละ 200 บาทนะพี่นะ รายการละ 200 บาทนะคะ ค่าจัดส่งนะ ไม่มีนะพี่นะส่งฟรีนะคะ วันนี้เนาะวันนี้เป็นพระกล่องเนาะนี้เนาะพระกล่องมาให้พี่เลือกหาเลือกชมกันเลยนะคะ รายการละ 200 บาทค่ะพี่ขา <coughs> มาเริ่มกันที่รายการที่1นะพี่นะ รายการที่1ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ หลวงพ่ออีนะพี่นะ วัดนี่นะปี04นะพี่นะปี04นะคะพี่นะรายการนี้รายการที่1ค่ะ รายการที่1นะคะพี่ นี่นะพี่นะรายการที่1ค่ะ รายการต่อมารายการที่2ค่ะพี่รายการที่2นะคะนี่นะคะพี่ นี่ อันนี้เป็นของหลวงปู่โตะนะพี่นะหลวงปู่โตะนะพี่นะ สร้างขึ้นเมื่อ เป็นพระปลุกเสกนะคะแผ่เมตตาปลุกเสกนะคะ5ไตรมาสเนาะนี่นะคะตั้งแต่ปีพ.ศ. 2518 ถึงพ.ศ. 2522 นะคะพี่ค่ะรายการนี้รายการที่2ค่ะ ของหลวงปู่โตะค่ะพี่ นี่รายการที่2ค่ะวันนี้มีแค่20รายการนะพี่นะพี่เลือกหาเลือกชมนะคะเบาๆพี่เบาๆรายการนี้รายการที่2ค่ะ รายการต่อมารายการที่3ค่ะรายการที่3นี่ค่ะพี่หลวงปู่โตนะคะพี่นะหลวงปู่โตอันนี้วัด อันนี้หลวงปู่โตนะคะพี่นี่ รายการนี้รายการที่3ค่ะพี่รายการนี้รายการที่3นะคะ นี่หลวงปู่โตวันนี้คุณน้องบอกเลยว่าหลวงปู่โตมีอยู่หลายองค์อยู่เนาะ อันนี้รายการที่3พระปิดตาตะกรุด2ดอกนะพี่นะ ปิดตาจัมโบ้วัดประดู่ฉิมพลีหลวงปู่โตรายการนี้รายการที่3ค่ะ รายการต่อมารายการที่4รายการที่4นี่ค่ะพี่อันนี้นะพี่นะ บอกเลยนะคุ้มพี่อ่ะอันนี้คุ้มเลยเพราะว่าองค์เมื่อกี้องค์เดียวใช่ไหมแต่องค์เนี้ย2องค์พี่200 บาทเหมือนกันเนาะ น้องบอกเลยวันนี้แบบน้องเพิ่งได้มาใหม่น้องก็เลย ลองดู ไม่ได้อันนี้เลยอันนี้รายการนี้รายการที่4ค่ะพี่ รายการนี้รายการที่4นะคะ มี2องค์เนาะ ลูกศิษย์ลูกหาของท่านเนาะ ท้ายนี้ก็ถูกอกถูกใจก็เลือกหาเลือกชมกันไปได้นะพี่นะ รายการต่อมารายการที่5ค่ะพี่ รายการที่5นะพี่นะนี่ค่ะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะพี่นะสร้างขึ้นนี่นะ สร้างที่ระลึกสร้างวัดอะไรเนี่ยวัด สร้างโบสถ์น้ำนะพี่นะ วัดป่าอุดมพรนะพี่นะ ปี07ค่ะพี่ พระอาจารย์ฟันค่ะ มาพร้อมกล่องนะพี่นะเดิมกล่องมาพี่น้องก็เดิมกล่องไปพี่ๆเลยนะคะรายการต่อมารายการที่5ค่ะพี่รายการต่อ อันนี้รายการที่5ใช่ไหมน้องมึนๆพี่น้องตื่นเช้ามากเลยรายการต่อมารายการที่6ค่ะพี่ รายการที่6นะคะพระปิดตาค่ะพี่ พระปิดตาของหลวงปู่โตะนะพี่นะ ปี วัดประดู่ฉิมพีค่ะรายการนี้รายการที่6ค่ะ รายการนี้รายการที่6นะคะ นี่นะพี่รายการที่6ค่ะ รายการต่อมารายการที่7ค่ะพี่ รายการที่7รูปเหมือนหลวงพ่อพรหมค่ะพี่รูปเหมือนหลวงพ่อพรหมนะพี่นะ วัดช่องแคค่ะ รายการนี้รายการที่7ค่ะ กล่องน้อง รายการนี้รายการที่7ค่ะ2512นะพี่นะ รายการที่12เอ้ยรายการที่7ค่ะพี่รายการที่7นะคะ รายการต่อมารายการที่8ค่ะ รายการที่8นี่ค่ะพี่หลวงพ่อรวยค่ะพี่หลวงพ่อรวยเนาะ รูปหล่อหลวงพ่อรวยค่ะ รายการนี้รายการที่8ค่ะ รายการที่8นะคะพี่ รอยต่อไปด้านล่างสวยเนาะ รายการนี้รายการที่8ค่ะ รายการต่อมารายการที่9ค่ะพี่ รายการที่9นะคะ9นะคะขุนแผนพายเอ้ย ขุนแผนพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะ รายการนี้รายการที่9ค่ะ รายการต่อมารายการที่10ค่ะพี่ รายการที่10นะคะพี่นะ อันนี้นะพี่นะ พระคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะพี่นะ รายการนี้มาพร้อมกล่องนี้เลยเนาะ นี่ รายการนี้รายการที่10ค่ะ รายการที่10นะคะพี่ รายการต่อมารายการที่11ค่ะพี่ค่ะ รายการที่11นะคะพี่ พระกริ่งค่ะพี่ พระกริ่งนะพี่นะ หลวงปู่โตค่ะพี่นะบอกเลยว่าวันนี้หลวงปู่โตค่อนข้างเยอะเนาะ พระกิ่งหลวงปู่โตค่ะ สร้างขึ้นเมื่อปี 2525 นะพี่นะ มาพร้อมกล่องเนี่ย กิ่งยังดังอยู่นะพี่นะ รายการนี้รายการที่11ค่ะ อาจจะช้าหน่อยนะพี่นะ เพราะว่ามันอยู่ในกล่องไง แล้วความอยู่ในกล่องน้องก็กลัวแบบว่า วันนี้พักกล่องทั้งหมดเลย มันก็เลยแบบหยิบยาก แล้วมันก็ถอดยากเหมือนกันเนาะ รายการต่อมาสมเด็จหลวงพ่อโตค่ะพี่ สมเด็จหลวงพ่อโตนะพี่นะ วัดสะดือนะพี่นะ อยุธยาค่ะพี่ สร้างขึ้นเมื่อปี 2513 ค่ะพี่ เป็นเหรียญกลมอย่างนี้เนาะ พุทธอาจารย์โตนะพี่นะ รายการนี้รายการที่12ค่ะ ด้านหลังนะพี่นะ พระพุทธไสยา ไสนะไสยานะพี่นะ นี่นะพี่นะ อนุสาวรีย์ครบรอบ100 ปีค่ะพี่ ปี2520 เอ้ย2513นะคะ พี่สร้างขึ้นนะ ต่อมานะพี่นะ อันนี้รายการที่12รายการต่อมารายการที่13ค่ะพี่ ขอแกะหน่อยแกะรายการต่อมารายการที่13นะพี่นะ อันนี้เป็นของหลวงพ่อรวยค่ะพี่ หลวงพ่อรวยนะพี่นะ รายการนี้รายการที่13ค่ะ แล้วน้องชอบห่างหายใช่ไหม น้องชอบหายไปใช่ไหม เพราะว่าน้องแบบไม่มีพระไง เพราะไม่มีพระก็ไม่รู้จะอะไรอะไร ก็เลยแบบหยุดเถอะ ถ้าพระมาน้องก็ถึงจะได้ไลฟ์เนาะ เพราะว่าช่วงนี้แบบ หาค่อนข้างยากนิดนึง รายการต่อมารายการที่13ค่ะ แต่ก็จะพยายามจัดสรรให้ได้ไลฟ์ทุกวันนะพี่นะไม่ต้องห่วงค่ะพี่ น้องจะจัดสรรให้ได้ไลฟ์ทุกวันเนาะ พูดตรงๆว่าก็อยากจะจัดสรรให้ไลฟ์ทุกวันเหมือนกันเนาะ รายการต่อมารายการที่14ค่ะ ของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะ เหรียญโชคดีค่ะพี่ นี่นะ สร้างขึ้นเมื่อปี 2532 ค่ะ รายการที่14นะคะ รายการต่อมารายการที่15ค่ะพี่ รายการที่15สมเด็จเกศชัยโย7ชั้นนะพี่นะ วัดชัยโยนะพี่ จังหวัดอ่างทองนะพี่นะ รายการที่15ค่ะ รายการที่15นะคะพี่ค่ะ รายการต่อมารายการที่16ค่ะพี่ เป็นนี่ค่ะ พระเนื้อว่านนะคะ พิมพ์กรรมการของหลวงปู่โต๊ะเนาะ จังนี่นะ วัดช้างให้วัดจังหวัดปัตตานีค่ะ รายการนี้รายการที่16ค่ะ รายการที่16ค่ะ รายการต่อมารายการที่17ค่ะพี่ อันนี้นะพี่นะของหลวงปู่โต๊ะอีกแล้วพี่รายการนี้รายการที่17ค่ะพี่เป็น อันนี้ นี่ รายการที่17นะพี่นะสมเด็จนาคปก ของหลวงปู่โตค่ะ รายการที่17ค่ะ รายการต่อมารายการที่18ค่ะพี่ อันนี้พี่ ของหลวงพ่อพัดนะพี่นะของหลวงพ่อพัดค่ะพี่รายการที่18ค่ะ จังหวัดนครสวรรค์นะพี่นะ รายการนี้รายการที่18ค่ะ รายการที่18นะคะ รายการต่อมารายการที่19ค่ะพี่รายการที่19นะพี่นะของหลวงปู่ทิมค่ะพาย ขุนแผนพายกุมารนะพี่นะของหลวงปู่ทิมนะคะจังหวัดระยองค่ะ รายการที่19ค่ะ รายการที่19นะคะพี่รายการสุดท้ายค่ะรายการที่20ค่ะพี่ หลวงพ่อกลวยค่ะพี่หลวงพ่อกลวยนะคะรายการที่20ค่ะชุดกรรมการนะพี่นะ นี่นะ รายการที่20ค่ะ รายการสุดท้ายแล้วพี่ วันนี้น้องก็มีพายพี่เลือกหาเลือกชมประมาณนี้นะพี่นะ สนใจติดต่อเบอร์โทร 0638824958 นะพี่นะ 4958 โทรได้ add ไลน์ได้เลยนะคะ เบอร์นี้นะทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางพี่ๆทุกท่านนี้นะคะสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยเนาะวันนี้น้องก็มีพายพี่เลือกหาเลือกชมประมาณนี้เลยชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็จัดกันไปองค์นั้นเลยนะคะพี่คะวันนี้น้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ